ร้องไห้นะเดี๋ยว
แล้วต่อ
พี่หมีมางานเป็ดเหรอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ B-Duck Cafe
ครับผมก็เอ่อวันนี้อ่า
อ่า
ก็จะเยอะๆขึ้นไปแล้วก็มา
งานเป็ดแบบนี้เหมาะกับแบบ มาลองฝนตก
แล้วแล้ว
อ่าว่าง ว่าจะว่างด้วย งาน
ตั้งแต่บอก ในรายการแจ็คไป ไม่ได้โทรมาเรื่องงานเลย
ว่า
ก็เอาเป็นว่าติดต่อเรื่องงาน
งานไปแล้ว
ไม่เหงื่อได้เลย
ไม่เป็นไรพี่ฮั่นยังอยู่เนาะ
เนี่ยครับทำงานทำงานอีเวนต์อยู่เหมือนเดิมเพลงก็
วันงานว่าปีใหม่นี้พี่ฮั่นเตรียมออกมาโยกเหงา
อายุ ไอ้เหยา ก็สนุกครับ
อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง
ปรับปรับ คิดงาน
ก็รอ
ใช่
ฝากใจ
น้องให้มาครับ เขาก็ให้มา ดีครับ อะไรคือสวย ก็โชคดีครับเรื่อยๆ คืออย่าอย่ามองว่ามันเป็นแบบ ใช่ มีแล้วลักษณะ เรื่องที่ ไม่อยากให้ ยังไงใช่ ไม่งั้นเดี๋ยววันข้างหน้า ว่า เป็นคิด หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ ติดตามกันไปต่อว่ากัน
แซวไอว่าเป็นสะใภ้
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นหรอกครับก็
เป็นเพื่อนสนิท
ใช่ต่างคนต่างทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็แบบไอก็ตัวน้องไอเองก็เหมือนรู้จัก เอ๊ะทำไมมีแต่คน ครับผม
แก๊ง เค ดี ดี บ้านเห็นจะทำอาหารกัน
ช่วงนี้ก็ทำหลายอย่าง ถ้าเหลือที่เหลือก็เสร็จแล้วพอมีโปรเจกต์เกิดขึ้นไม่ว่าจะทำอาหารจีนอาหารใช่ครับฝากด้วยแล้วกันนะฮะจิมทำบัตรครับผม
ทำกันเองเลย ทำเองกินเองขายเอง
ไม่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 ครบทุกคนแต่ว่าถ้าครบทุกคน
ตะคริวกินมือ
เรื่องของเสื้อผ้าซึ่ง ตามวราวุธ
ถือไฟไม่ทันเกิน
ซีดีก็อยาก อะไรที่เราช่วยได้ก็ช่วย
ค่ะเราก็เป็นอาหารเองไป
ใช่ครับ
ค่ะพี่ฮั่นอยากจะบอกมิตรรักแฟนเลยค่ะ อ้อนเอิญอะไรก็ได้ เกเรงอน
ก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็ แต่ว่าก็รับผิดชอบทุกๆอย่างนะก็ไม่ต้องห่วงเชื่อว่าจะ balance ทุกอย่างในชีวิตได้เป็นที่โอเคแน่นอนนะฮะแล้วก็ขอบคุณสำหรับเขาเรียกว่ากำลังใจทุกครั้งที่ให้มานะก็ความรักเหมือนเดิมไม่ได้ลดน้อยลง
ใกล้ไกลเราก็รักกัน
แต่ถ้าไกลมากก็โทรบอกนิดนึงนะเราจะได้รู้
ขอบคุณพี่ฮั่นค่ะ
ได้ให้เถอะครับ
ก็แซวเล่นเนี่ย
เรียบร้อยนี่นะ
เดี๋ยวนะ
แซวทีน้ำตาคลอที
มีแต่คนเจ็บปวดวันนี้ ตั้งใจ
มาให้เถอะนิดนึง
อะไรนะ
ตั้งใจมาเนาะ
ใช่
อึ้งอ่ะจริงๆอึ้งทำงานนี่ก็
โอเค
พี่ฮั่นขอแบบท่าน่ารักน่ารักกันหน่อยหนึ่งสองสาม ท่าเป็ดท่าเป็ด เลิฟเยิบ มาถึงเวลาของเราแล้ว หน้าเหมือน Ping เลยอ่ะ
โฟโต้นะไม่สแควร์นะ
ใช่
โทษนะคะ หนึ่งสองสาม ห่างไกลกันเหลือเกินอ่ะต้องคิดดิหนึ่งสองสาม โอเค
พี่ฮั่นมีงานอยู่วันไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมเจอพี่แล้ว ในจอทีวี
เล่นรัวขนาดนั้น เรื่องแล้วก็จิ๊กกระจึกลืมหมดแล้ว
มาเต็มมา
หมายถึงตัวเต็มใช่ไหมคะ
เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เจอกันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ